สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบสามนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา โดยวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี สืบสานอนุรักษ์พืชสมุนไพรไทย และทรัพยากรธรรมชาติในโครงการ ปรับปรุงภูมิทัศน์สิ่งแวดล้อม งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนค่ะ ดร.พงศักดิ์ ดิพลทาแก้ว ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี นางสาวเพ็ญใจชัยวงศ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นางสมจิตบุรุษพัฒน์ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ และนายลือชัยทาทอง รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา ได้นำตัวแทนคณะครูบุคลากรและนักเรียนนักศึกษาค่ะ ร่วมกันสืบสานอนุรักษ์พืชสมุนไพรไทย และทรัพยากรธรรมชาติในโครงการ ปรับปรุงภูมิทัศน์สิ่งแวดล้อม งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีค่ะ สำหรับกิจกรรมดังกล่าวนะคะ จัดขึ้นเพื่อพัฒนาสภาพแวดล้อม และแหล่งเรียนรู้สำหรับผู้เรียนในสถานศึกษา ให้เอื้ออำนวยต่อการจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพและความปลอดภัย ในการเรียนการสอน นักเรียนนักศึกษาสามารถศึกษาพันธุ์พืช เพื่อการเรียนรู้นอกห้องเรียน รวมทั้งมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม สนองพระราชดำริในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีอีกด้วย โดยภายในกิจกรรมประกอบไปด้วยการทำความสะอาด ปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบสถานศึกษา ร่วมกันปลูกไม้ดอกไม้ประดับ ภายในพื้นที่โดยรอบวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี จำนวน หนึ่งร้อย ต้น และร่วมใจกันปลูกพืชสมุนไพรไทย ห้า ชนิดได้แก่ ฟ้าทลายโจร ขิง อัญชัน กระชาย และขมิ้นค่ะ จากคณะครูอาจารย์และบุคลากรในสถานศึกษาที่บริจาคให้กับงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน เพื่อปลูกในแปลงสาธิตจำนวนหนึ่งแปลง พร้อมจัดมอบเกียรติบัตรเพื่อขอขอบคุณผู้บริจาคที่ให้การสนับสนุนโครงการค่ะ